สวัสดีเจ้า ป้านงปามาเก็บดอกแคป่าเด้อวันนี้นะ ดอกแคป่าอยู่ใกล้ๆ บ้านเจ้า ดูดอกมันเจ้า ดอกมันจะเป็นประมาณนี้ นี่ นี่ มดเต็มเลยเจ้า นี่ วันนี้มาขวายหน้อยนึ่งเนอะ เพราะว่าเขาถ้าจะเก็บไปก่อนละ มันเหลือบ่นักเต้าใดอะ มีดอกไม้ตวยเจ้า อยู่ข้างๆ บ้านเจ้า นี่จะเก็บไปฝากเปื้อนเนอะ วันนี้จะไปแอ่วหาเปื้อนอยู่ เก็บไปฝากเปื้อน เอาไปขายอยู่นี่อีกหนึ่ง นี่ รสชาติจะออกขมๆ นะเจ้า อันนี้ต้นมันเจ้า อุ้ย ต้นมันสูงๆ งามๆ งามเนาะ เนี่ย ตรงนี้ก็มีหลายต้นนะ แต่เขาเก็บไปก่อนแล้วเจ้า เขาเก็บไปก่อนแล้ว วันนี้เขาตื่นขวาย นี่ต้นมันนะเจ้า เอาไปลวกกับน้ำพริก ไปลวกกับน้ำพริก จะเก็บไปฝากเปื้อน นี่แน่ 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 ปอได้อยู่ ปอได้อยู่เจ้าวันเนี้ย ปอได้อยู่ เก็บไปแล้วต้องไปลวกนะเจ้า กิ๋นดิบๆ บ่ได้นะ ต้องไปลวก จะได้เต็มตะกร้าละ ดูสิคะ สวยงามก่อ นี่ จะได้เต็มตะกร้าละ เดี๋ยว นี่ต้นมันเจ้า เนี่ย ต้นมีหลายต้น เดี๋ยวเก็บไปก่อน งามเนาะ ปี๋จะมีหนเดียวนะเจ้า ปี๋นึ่งมันจะออกหนเดียว ตั๋วเขาเจ้าเอาไว้ช่องฟรีซ ต้มใส่ช่องฟรีซไว้ตั้งหลายนะ ชอบเนาะ มันจะออกขมจำลำนี่ อ่ะ ก่ำลังหล่นมาพอดีเลย ก่ำลังหล่นมาพอดี ได้หลายอันละ ไป พาไปเก็บอีกต้นนึ่งนะเจ้า ต้นข้างในนี่ ต้นข้างในนี่นะคะ นี่ก็อีกหนึ่งต้นนะเจ้า นี่ก็อีกหนึ่งต้น โอ้ ฮังมดส้มเต็มเลยนะ เออ มีฮังมดส้มหลายฮังตวยนะ มดส้มก็ซี้บ่ได้ บ่มีอุปกรณ์ ไม่มีอุปกรณ์นะคะ อ้าว เก็บต้นนี้แหมน้อยนึ่งก็ปอละเนาะ แหมน้อยก็ปอกิ๋นละ พอดีละเจ้า เดินเก็บสักหน่อย ต้นนี้ก็มีเยอะนะเจ้า ต้นนี้ก็มีสดๆ เยอะๆ โอ้ย หนูครับหมด ต้นนี้ก็มีสดๆ เยอะๆ โอ้ย มดส้ม มดส้ม นี่ เต็มซ่าอะเนี้ยแล้วนี่ เอาไปฝากได้ตั้งสองคนพวกกะ โอ้ ปอละเจ้า ปอละ เต็มซ่าละ กิ๋นได้ตั้งสองบ้านปู้นเนาะเนี่ย ปอละเนาะ เฮาเก็บเป๋นซ่าละ เนี่ยเจ้า ดอกมันก็งามงาม งาม กิ๋นทีละดอก ทีละดอกเนี่ย ต้มกั๋นเน่อ ต้มกั๋นเน่อเจ้า ลวกก่อน ลวกกำเดียวนะ ดีนะ วันนี้ตื่นขวาย แต่ก็ยังได้อยู่เจ้า ได้อยู่น้อยนึ่ง บ่น้อยละ เป๋นตะกร้าละ บ่น้อยละเนาะ โอ้ย มีเป๋นสี่ห้าต้นนะเจ้า ตี้ใก้ๆ กับหมู่บ้านนี่นะ แต่ป้าเขาชอบเก็บไปขายต๋อนเป๋นเจ๊า บางวันแกก็มาเก็บ บางวันแกก็บ่มาเก็บ ยายจ้ะ อันนี้ก็หญ้าตดหมา หญ้าตดหมานี่ก็กิ๋นได้นะเจ้า หันก่อ นี่ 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 อันนี้ก็เป๋นหญ้านะ เปิ้นจื้อหญ้าตดหมานะเจ้า ฟังดูจะเหม็นเนาะ แต่ก็กิ๋นลำเนอะ เอากับแก๋งบอน เอากับแก๋งบอนเจ้า มันคือหญ้าตดหมา คนเมืองกิ๋นได้ ตึบตับ ตับตึบ ตึบตับ มาแต่แท้ อ่ะ มาโชว์ดอกแกหื้อผ่อ โชว์ดอกแก โชว์ดอกแกหนึ่งตะกร้านะคะ มาแล้ว คลิปนี้ตะอี้ก่อนนะเจ้า ปามาเก็บดอกแกป่าไปฝากเปื้อน ปอแล้วเนาะ คลิปนี้ สวัสดีเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเนอะเจ้า